เรื่องหุ่นไม้แกะสลักกับสัญญาเลือด เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง นายมีเป็นช่างแกะสลักไม้ฝีมือดี แต่มีนิสัยติดการพนันทำให้เขามีหนี้สินท่วมหัว วันหนึ่ง มีชายแปลกหน้าสวมชุดดำสนิท เดินทางมาหานายมีถึงบ้าน ชายคนนั้นมีใบหน้าซีดเซียว ดวงตาโบลึก และท่าทางเย็นชา ข้ามาที่นี่เพื่อทำสัญญา ชายชุดดำกล่าวเสียงทุ้มต่ำ สัญญาอะไรครับ นายมีถามด้วยความแปลกใจ ข้าจะให้เงินเจ้าก้อนใหญ่ เพื่อใช้หนี้ทั้งหมด แลกกับงานแกะสลักชิ้นเอกที่เจ้าจะสร้างให้ข้า ซึ่งจะต้องแกะสลักจากไม้ตะเคียนศักดิ์สิทธิ์ที่วัดร้างท้ายหมู่บ้านเท่านั้น นายมีดีใจจนเนื้อเต้น เขาตอบตกลงทันที โดยไม่ทันคิดให้รอบคอบ เงื่อนไขในสัญญาคือ นายมีจะต้องแกะสลักหุ่นไม้ให้เสร็จภายใน3 เดือน และห้ามบอกเล่าเรื่องสัญญานี้กับใครเด็ดขาด หากผิดสัญญาจะต้องชดใช้ด้วยชีวิต นายมีรับเงินและเรียบนำไปใช้หนี้จนหมด จากนั้นเขาก็ไปที่วัดร้างเพื่อหาไม้ตะเคียนตามที่ตกลงไว้ เขาเริ่มแกะสลักหุ่นไม้เป็นรูปคนอย่างตั้งใจสุดฝีมือ ทุกวันทุกคืน เขาหมกมุ่นอยู่กับงานแกะสลัก ทว่ายิ่งแกะไปเท่าไร หุ่นไม้ก็ยิ่งดูเหมือนมีชีวิตมากขึ้นเท่านั้น ดวงตาที่แกะสลักดูเหมือนกำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงไม่กี่วันก็จะครบกำหนดสัญญา แต่หุ่นไม้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ นายมีเริ่มอ่อนล้าและหวาดกลัว เขารู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างหลังตลอดเวลาที่เขาทำงาน คืนสุดท้ายก่อนครบกำหนดสัญญา ชายชุดดำปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งที่กระท่อมของนายมี หุ่นไม้ของข้าเสร็จหรือยัง ชายชุดดำถามด้วยน้ำเสียงไร้อารมณ์ นายมีตัวสั่นเทิม เหงื่อแตกพลั่ก ยังไม่เสร็จดีเลยครับ ขอเวลาอีกหน่อยได้ไหมอะ สัญญาคือสัญญา เจ้าผิดคำพูด ชายชุดดำพูดพลางชี้ไปที่หุ่นไม้ที่ใกล้เสร็จ แต่หุ่นไม้นั้นมันเหมือนมีวิญญาณเข้าไปสิงแล้ว นายมีพึมพำด้วยความกลัว ทันใดนั้นเอง หุ่นไม้แกะสลักที่ตั้งอยู่ตรงหน้า ก็ลืมตาขึ้น มันไม่ได้มีดวงตาเป็นไม้แกะสลักอีกต่อไป แต่เป็นดวงตาที่วาวรอด เต็มไปด้วยความอาฆาต นี่ต้องชดใช้ เสียงของหุ่นไม้ดังขึ้น เป็นเสียงที่ฟังดูเย็นเยือกและน่าสะพรึงกลัว ชายชุดดำยิ้มเย็น หุ่นไม้ของข้าพร้อมแล้ว และเจ้าก็ต้องจ่ายหนี้ตามสัญญา นายมีกรีดร้องด้วยความหวาดผวา พยายามหนีออกจากกระท่อม แต่ร่างของเขาก็ถูกมือไม้อันแข็งกระด้างของหุ่นไม้คว้าไว้แน่น และดึงกลับเข้าไปในความมืด เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบว่ากระท่อมของนายมีถูกทิ้งร้าง มีเพียงร่องรอยของไม้แกะสลักที่แตกหัก และรอยเลือดจางๆ นายมีหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และไม่เคยมีใครเห็นชายชุดดำกับหุ่นไม้ชิ้นนั้นอีกเลย ชาวบ้านเชื่อว่า นายมีถูกผีที่ถูกกักขังอยู่ในไม้ตะเคียน มาทวงหนี้ชีวิตไปตามสัญญาเลือด เพราะความโลภและผิดคำพูดของตนเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเป็นหนี้แล้วไม่ซื่อสัตย์ต่อคำพูด อาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่น่ากลัวเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ค่ะ ขอได้รับขอบคุณจากผู้ฟัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไป ขอบคุณค่ะ